เอาเริ่ม หนูมีอะไรให้มาให้แม่ลูก
การวันแม่
การ์ดวันแม่ ไหนปิดแล้วเปิดใหม่ดิ มันเป็น pop-up โอ้โห เอาหน้าปกมาดูดิ เพื่อแม่หนูเขียนผิดนิดหน่อย <laughs> ไม่เป็นไร เอาไว้ยังไงต่อข้างใน เฮ้ย อย่าแก้มานะ เดี๋ยวค่อยแก้ เอา พูดต่อ แผ่นแผ่น <laughs> โอเค แล้วก็รูปหัวใจอะ ไม่ได้เอามา รูปหัวใจใครพาทำ
ครูอัง
วิชาอะไร
ไม่รู้
อ๋อ อันนี้ครูปอน อันนั้นครูอัง เขียนว่า
เพื่อแม่เลยเพื่อแม่เลย
ให้เพื่อแม่เลย ขอบคุณค่ะ
แต่อาจจะไม่สวย แน่
กราบกราบ กราบ กราบเป็นไหม <laughs> แม่รักหนูนะลูกนะ
งั้นรักแม่เหมือนกัน